เดชะบุญจังสี บุญญาบารมีสีมงคล เกิ่งล้นเป็นผลหนทางส่องจรัสเสิงสาง ตามทางส่องไสว เกลือไกลไปทั่วธานี ปกกุมเกสีมั่งมีอิทธิพร อันบวรเลิศล้ำยัง เถิงสุขเกษมเลิงเลิง เถิงกาลอวสาน ถิ่นสถานแดนใดศรัทธาบ่ลาไหลต่อหลวงปู่สา บารมีหนุนนำ แผ่ปงคำให้ฮ่มเย็น อันเป็นโพธิ์เงินโพธิ์คำ แผ่สง่างามล้ำ ประชาสุขี ดีที่สุขีนานเนิน บันดลผลเกินปรารถนาพรชัย สมพระไมยคิดคือคะนึงแล้วโซ่ใส่คลาดแคล้วคำแก้วเกิดผล วิไลล้นผุดผ่องส่องสีเฮืองห้องในฤดีสีสง่าข้าสิถวย ด้วยจิตใจบูชานบน้อม